ตั้งจิตระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วเริ่มสวดดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ วิสันติตถาคโต วิสันติอวทารณะ วิสันติภิกขุ อาคะจัจฉามิ โหมิกัตตวา อภิสัมปาโย อาเนหิปะริตะละอัมหะปัสสวติ อธิปัจจะปายะจะนิรันตระ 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 ด้วยอำนาจคุณพระพุทธ ด้วยอำนาจคุณพระธรรม ด้วยอำนาจคุณพระสงฆ์ ขอผลบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาในภพในชาตินี้ จงกลับมา ให้ข้าพเจ้าพบกับความสุข ความเจริญด้วยเทอญ ท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนช่อง Lucky Channel ในการทำคลิปสวดมนต์ได้ทาง สมัครสมาชิก Super Thanks Super Chat Super Sticker ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุ